ไปติดตามสถานการณ์ที่ประเทศปากีสถาน รถไฟขบวนหนึ่งบรรทุกปืนใหญ่อัตราจรไปเต็มขบวนรถเลย ไปที่ชายแดนอินเดียเกิดเหตุอะไรขึ้น อินเดีย ปิดกั้นแม่น้ำสินธุ ตรงหมุดสีแดงแม่น้ำสินธุไหลมาจากทิเบต แล้วก็เข้าลาดักเข้าแคชเมียร์จากนั้นก็เข้าปากีสถาน ปริมาณการ ใช้น้ำที่แม่น้ำสินธุนี่ประเทศปากีสถานนี่ใช้ประมาณสัก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคืออยู่คืออินเดียเป็นฝ่ายใช้ แต่ว่า ต้นน้ำน่ะมันอยู่ฝั่งอินเดีย อินเดียก็เล่นกั้นแม่น้ำ กั้นเขื่อนไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในปากีสถาน ปากีสถานก็ไม่ยอม ลากรถถัง ลากปืนใหญ่ใส่ขบวนรถไปตามแนวชายแดน ตกลงกันไม่ได้ คาดว่าอีกไม่นานก็คงได้เปิดศึกกันอีกระหว่าง ปากีสถานกับอินเดีย